กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม MidtionG นะก็ วันนี้เราอยู่ในเกมSilver Blood นะครับนะกดรับเพื่อนเพื่อนเต็มยังวะน่าจะเต็มแล้วมั้ง นะครับ อ๋อยังไม่เต็มยังขาดเยอะเลยนะ ก็นะครับ ตอนนี้วันที่เท่าไหร่ไม่รู้เปิดมากี่วันแล้ววะจนตู้ใหม่มาตู้รามเนียยังอยู่ใช่ไหมปัจจุบัน ตู้ใหม่มาแล้วนะครับนะอาจจะมาวันสองวันแล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิดใช่ไหม ฟรีหลัง17คืออะไรอ่ะอ๋อกดฟรีอ่ะมีกดฟรีด้วยเหรอ อ๋อไม่อยากจะรู้แฮะผมไม่ <laughs> มันกดฟรีได้ด้วยนะครับ ผมเพิ่งจะ รู้เมื่อไม่นานทีแรกผมนึกว่าผมกดไปแล้วนะผมกดไปไม่นานเองนะครับนะช่วง ก่อนอัดคลิปเนี่ยแหละนะครับนะ ก็นึกว่าจะมากด อีกรอบเผื่อมันจะออกนะครับนะ ก็รู้สึกว่าโชคดีทำไมถึงคิดอย่างนั้นเนี่ย <laughs> ก็ดูเดี๋ยวจะกดดูรายละเอียดให้ครับ อันนี้คือกดไปแล้วนะประมาณ วันที่เท่าไหร่นะ3 เดือน 7นะครับนะกดไปกดเล่นๆนะครับไปจิ้มไปอันหนึ่งนะครับ ใช่ไหมมันคืออันหนึ่งใช่ไหมเนี่ย3 เดือน 7ใช่ไหมมันออก R มาโง่ๆก็ไม่คิดอะไรนะครับพอข้ามมาอีก4 วันนะครับนะกด วันนี้อัดคลิปก็วันเดียวกันนี่แหละนะครับมาประมาณ 10 โมงนะครับนะแต่ไอที่ผมอัดอยู่เนี่ยอาจจะ น่าจะเลยมาละ <laughs> เลยมา5 นาทีมั้งผมไม่ชัวร์ว่าเท่าไหร่นะครับนะก็กดมาเล่นๆนะครับไม่ได้หวังอะไรทีแรกอยากใช้ตั๋วเพื่อไปสะสมรอตู้หน้าอะไรอย่างนั้นแหละไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับนะ มันก็ออกมาตัวหน้าตู้พร้อม น้อง
たくさん仕事があるというのに、
ไอ้นี่มาให้ด้วย
ここでのんびりしていて本当に大丈夫？
อามินร่างล้ำโลกแบบงงๆอยู่ดีก็มา ไม่นึกไม่ฝันว่าจะมานะครับนะอันนี้กดฟรีใช่ไหมที่แรกผมมีอยู่18ตัวเท่าเดิมผมมาดูทีเอ้ายังมี18ตัวอีกเหรอ นะครับนะก็ถ้าใครดูคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีด้วยอันนี้ก็ตู้ลาเมียผมก็กดเล่นๆมาเอ้ยมันอันนี้เหมือนกันมันนับตู้เดียวกันนะ แล้วก็ล่าสุดกด ตู้ธรรมดาได้2ตัวเอ้ยช่วงนี้มันแจก2ตัวแบบแปลกๆเหมือนกันนะ ชั่วโมงก่อนหน้าที่จะกดในตู้เนี้ยช่วงนี้แจกนะ วัน7 เดือน 7ป่าวะฮะใช่ป่ะ มันคือ7 เดือน 7ใช่ไหมช่วงนี้แจกนะก็รีบกดหรือเปล่า <laughs> 7 เดือน 7วะ ประหลาดดีแล้วก็ตอนนี้ตู้ธรรมดาไม่มีอะไรครับไม่น่าจะแจกอะไรกดไปกี่ตัวแล้ว มันมีการันตีไหม ไม่น่าจะการันตีมันตู้นี้ นะน่าเป็นเพราะมันตู้ธรรมดาผมกดขำๆไปก็ ต่อเข้าไปหนึ่งทีแล้วก็จบ อ้าว SR เนี่ย โอเค นี่ SR คือเรื่องปกติใช่ไหมถือว่าเอาไว้นี่แล้วกันนะไอ้200แต้ม โอเคเดี๋ยว โอ้ ไม่พอแฮะ แล้วก็วันนี้รู้สึกว่าจะมีแลก พวกนี้นะครับนะ
あれ、さっきの商品気に入らなかった？
โอเคเดี๋ยวผมเอาอันนี้ก่อนซื้ออันนี้ผมซื้ออันแรกเดี๋ยวไล่ซื้อไปทีละอัน
こっちにはもっとたくさんあるわよ。これを選ぶなんて。
จนกว่าจะครบนั่นแหละ
ありがとうございました。待ってるからまた来ないよ。
ก็น่า ประมาณนี้ตอนนี้ผมเวล60แล้วใช่ไหม60แล้วนะครับนะ ซึ่ง ก็อยู่ในช่วงไอ้นี่พอดีเลยแล้วก็มันมีกิจกรรมใหม่นะครับมาไอ้ของลาเมียเราเล่นไปแล้วใช่ไหมผมเล่นไปครบแล้วจนแรก รอแลกเกือบครบแล้วมั้ง อันนี้ยังไม่ได้เติมเลยนะ <laughs> เล่นมายังไม่ได้เติมมาแลกกับครบแล้วนะครับเพราะโชคดีมีตัวที่พอ ทำ 100% ในปลุกใจได้ใช่ไหมมี40 40 บวกนี้20อันนี้ยังพอง่ายอยู่ไม่ยาก แต่ว่าไอเวอร์ชั่น อีกกิจกรรมหนึ่งที่อาเจอันนี้มา มันตัวไหนวะ ช่วยทำ UI ให้มันทางเดียวกันกับอันเก่าได้ป่าวะต้องมานั่งหาใหม่เนี่ยโอเค อยู่ตรงนี้ ทำ UI ให้เหมือนกันไปเลยไม่ต้องแยกกันก็ได้ มันได้หาง่ายๆหน่อยก็คือทีแรกผมมีแค่น้องคนนี้นะครับนะตัวนี้1ตัวตัวนี้แล้วก็พวกนี้อ่ะที่พอใช้ซึ่งมันเปอร์เซ็นต์มันแค่เท่าไหร่อ่ะ3ตัวมันต้องนับ3ตัวตัวนี้มันคือตัวซ้ำนะครับตัดไปก็คือ 70% นะครับ40 30 รวมกัน 70% พอได้ตัวนี้มาผมก็ใช้แค่2ตัวนี้ก็ได้ หรือไม่ว่ามันอาจจะเกิน 100% เป็น 120% ถ้าผมใส่ครบใช่ไหมแล้วเอาไปลงด่านแล้วก็เอามาฟาร์มที่หลัง ก็น่าจะ work อยู่ ก็คือ60รวมเป็น 130% ได้ไหม เราไม่มีลาเมียด้วยฮะ เราอาจจะทำแบบ 200% ได้ปะ <laughs> เป็นไปได้ปะไม่มีตัวที่มาใช้เพิ่มนะครับก็คือได้แต้ม 200% ผมกะเอาจริงผมกดมาเพื่อกดไปง่ายๆไม่คิดว่ามันจะออกกันนะ <laughs> ก็ออกมาก็คือมาช่วยในกิจกรรมแล้วกันเอามาเป็นตัวกิจกรรมนะครับนะเพราะงั้นเดี๋ยวจะเอาไปปลูกต้นไม้แล้วกัน ไปคุยกับรากมะม่วงนะครับมาลาเมียใส่แท้งสตันได้
いいでしょう。
อะไรได้สักอย่างนะตัว
少しならお付き合いします。
บรรพการแสดงว่าผมมี2คนแล้วนะครับมามี อามีนใช่ไหมลาเมียอะไรปะโถนะครับอามีนแล้วก็ ตาลุงดูหน้าขี้โกงขี้โกงคนนี้ แล้วก็เอาตัวใหม่มากดไปเจเจ
教皇の祈りが聞こえるわ。
ยัดไปก็จะเหลือ2 เหลือ2เก็บไว้นะครับเดี๋ยวรอมีตังไปอัพไอปราสาทก่อน ช่วงนี้จนเหลือเกิน
うろちょろしないで。
ไอตัวปราสาทนี่ตัวผานตังชั้นดีเลยนะครับนะก็คือหยัดเนี่ยอัพไปเรื่อยๆ
迷子になってもしょうがない。
เห็นไหม อัพไปพอเราอัพครบใช่ไหม มันมีอัพครบป่ะอัพครบเราถึงจะได้ต้นไม้เราจะ ขยายใหญ่ขึ้น แถบสีรุ้งเพิ่มขึ้น อันนี้ที่เราอัพอยู่แล้วอ่ะ คะแนนออกปฏิการปลดล็อกภารกิจระดับสูง มันมีอันไหนนะที่บอกว่านี่ไงปลดล็อก ช่องถ่ายทอด5ช่องใช่ไหม ซึ่งมันสตาร์ทโอเคทุกสตาร์ทราศีมันก็จะเพิ่ม5ช่อง อ๋อเนี่ย ซึ่ง กดทีหนึ่ง600,000นี่ก็น่าจะ600,000ก็อาจจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทีแรกก็400,000นะหลังๆเริ่มเป็น600,000แล้ว ไม่รู้ว่ามาจากไหนเยอะแยะนะครับ แพงขึ้นเรื่อยๆแพงแบบมีนัยยะสำคัญ <laughs> โอเคแล้วก็ เรียกว่าคลิปนี้ไม่มีอะไรครับมา โม้ <laughs> มาขิงนิดหน่อยจริงๆมันก็ไม่น่าขิงหรอกครับมันไม่มีอะไรตอนนี้ผมอยู่บทที่ 11-1 เลยยังไม่ได้ดำเนินการอะไรเลยนะครับว่ารีบเปื่อยมาก ปล่อยชิลมากนะครับว่าคือไม่ได้รีบนะผมเป็นเล่นไม่ได้รีบนะครับมาผมก็เรื่อยๆไปอย่างเงี้ย นะครับเพราะสายฟรีได้ประมาณนี้ผมว่าโอเคแล้วมั้ง นะครับนะ ตัว ระดับ บรรพการใช่ไหม โคตรพ่อโคตรแม่ <laughs> หยาบคายไปหน่อยครับนะแต่มันก็ประมาณนั้นนะปู่ย่าตายายรุ่นเดอะนะครับตัวรุ่นเดอะมี2ตัว ก็ถือว่าโอเคมั้ง นะครับแล้วก็ ยังมีตัวที่ยังไม่ได้เลือกจากไอ้โรง SSR ธรรมดานะครับนะแล้วก็ผมยังขาดอีกเท่าไหร่อะ40กว่าโลมั้ง40กว่าโลหรือ50กว่าโลนะดูก่อน อีกไอ้49โลผมรออีก49โลนี้ผมก็ จะได้ รุ่นพ่อรุ่นแม่อีกแล้ว โคตรพ่อโคตรแม่หยาบอีกแล้ว <laughs> ไม่รู้ บรรพบุรุษนะฮะ ปู่ย่าตายาย มันเลยต้นตระกูลดีกว่าเรียกว่าต้นตระกูลดีกว่าฮะ มาอีกก็คือมีตัวนี้แล้วมีตัวนี้แล้วแล้วผมเอาตัวไหนมาดีอะ ตัวซับไหมหรือว่า ตัวเรียกลูกน้องดี หรือว่าเอาตัวซ้ำมาเลยแบบโง่ๆเลยเนี่ย <laughs> ก็ดีเหมือนอะไร ในมุมมองผมอะไรมันก็ดีไปหมดอะแต่ในมุมมองคนดูไอ้นี่มันกวนตีนชิบเป่งเลยฮะ อะไรประมาณนั้นนะ จริงๆก็ไม่หรอกครับนะหลังจากหลังโลหลังๆมานี่รู้สึกว่าเกมมันใจร้ายขึ้นเรื่อยๆนะ ไอ้อย่างไอเนี้ย หลังๆนี่ผมกดแทบจะเต็มงานตลอดนั้น10 20 30 40 50นะ อันนี้ก็ถึงจะมาอันนี้นะ อันนี้ก็เท่าไหร่อ่ะ จริงๆมันเก็บได้มาแค่60โลนะหลังๆคือผมกดเป็น100อ่ะ <laughs> ไม่งั้นมันจะมาถึง400แบบง่ายตัวยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นเลย นะครับนะกดเป็นแบบปานเบอะ เปลืองนะครับนะ จะว่าไปเอ้ย ผมยังไม่ใส่ของเลยเดี๋ยวใส่ของให้ตัวละครก่อน
新しい曲に。
โอเค
合わせて踊ってくれない？
สวมไป ไอตัวนี้ใช้งานบ่อย ตัวนี้ไม่หลังๆไม่ใช้แล้ว เอาไว้ไต่หออย่างเดียว เดี๋ยวค่อยมาตามอัพที่หลัง อันนี้ไว้ไต่หอ ไต่หอ อันนี้ลงหอบางหอ สักหอ อันนี้ก็น่าใช้บ้างบางงาน เอาไปใส่ให้ตัวไอ้นั่นก่อนดีกว่า นี่อันนี้ไม่มีชุด
まだたくさん仕事があるというのに、
ม่วงเกือบ
ここでのんびりしていて。
เป็นแท้งใช่ไหม นางเป็นแท้ง แล้วของที่
待っていて。
ตรงนี้ใส่อยู่มันสีอะไร
来い。
อ๋อไม่มีเกาะม่วงนะนั่นเป็นไร ทีโอฟาน โคนิจิวะ ไม่ตัวไม่ อีกคนหนึ่งอยู่ไหนนะ ตัวใหม่อยู่ไหนนะ หาไม่เจอ ตัวใหม่ไม่เจออันนี้
塔の上から見えるのは
ใส่ไว้
破滅の
โอเคของฟ้าหมดเลย
終末の景色だ。
รู้สึกว่าสายเวทมีแต่ของฟ้านะครับ ไอ้ตานี่ก็ไว้ใส่
ぶりの静けさだ。
ไว้ไต่หอ แสดงว่าผมก็มีตัวไต่ ได้กี่ตัว ไอหอนี่
掃除はあんまり好きじゃないわ。
โอเค อันนี้ผมไต่ได้ประมาณ 10ใช่ไหม
何かとんでもないものが出てきそうで。
เหลือแต่หอเนี้ย แต่ยังไม่เปิดนะครับนะ หอนี้ผมทราบว่าผมมีตัวแท้งกับตัว damage แล้วอากาเลสกับ เอมี่ เรียกชื่อไม่ถูกเลย นะครับนะ เป็นแท้งให้ได้ แต่ว่ายังขาดอีกตัว งั้นผมถ้าผมได้400มา ผมก็เอาเซตมาวางในตำแหน่งนั้นก็โอเคแล้วมั้ย3ตัวยังพอขึ้นได้มั้ง ลองเล่นสักด่านหนึ่งนะครับนะ เป็นพิธีอ๋อ เอ้ย พลังก็พอได้มั้ง หอบรรพบุรุษ มี2ตัวแล้ว น่าจะโอเค เหลือตัวที่3แสดงว่าผมต้องกด
ねえ、ノア知ってる？私。ジェイソン、大丈夫？
ดูจากเนื้อหาแล้วจะเริ่มเข้าใกล้ราชอาณาจักรขึ้นเรื่อยๆมั้ง
身をもって対局に入ります。
โอเค ย้ายหน่อย
なかなか面白いわね。
とばかし本気を出すとしようか。
support วาง
これは全部私の商品だ。
อันนี้ damage หลัก อ้าวเดี๋ยวนะ
なかなか面白いわね。
ถ้าเปลี่ยนนะเปลี่ยนลองเปลี่ยนดูก่อนเลย เอาตัวใหม่มาลองเล่นดูอย่าง
ご命令とあらば。
เอ้ยไม่ใช่ สองแท้งไง
おや、どこからか欲望の呼び声が。
แท้งหลักแท้งรอง ได้ป่าวะเอามาหาแล้วเอามาลองเทสดูแล้วกัน
おや、どこからか欲望の呼び声が。
แล้วจะรอดไหมแล้วก็ อันอย่างนี้
さあ、
แสดงว่าก็จะไม่ม
悪魔を解き放ちましょう。
ี ไอ้เหี้ยซับสามเลย <laughs> อ้าวเป็นซับเหรอนี่
さあ、悪魔を解き放ちましょう。
ลองดูเดี๋ยวหาตัวเต็มดวงก่อน ขอหน่วยเต็มดวงหน่อยครับ อากาเลสก็ได้อ่ะ อันนี้ขำๆนะไม่รู้ผ่านป่ะ
お客じゃないの。
ปล่อยชิวเลยโอ้มีตัวยิงข้างหลัง อันนี้เล่นแบบ ลิงลิงไปเลยกัน ตูมตายไปหนึ่งตัวอันนี้ลองลิงลิงดูก่อนนะความเป็นลิงปล่อยชิวแต่ผมว่าไม่น่าจะรอด ดูแล้วต้องเล่นเป็นแบบเป็นแผนหน่อย โอ้อันนี้คือปล่อยขึ้นก็ไปตรงแล้ว มันจะรอดยังไงวะ ตูมตาย บ่งบอกว่าต่อให้คุณมีตัวดีแค่ไหนถ้าคุณเล่นแบบไม่วางแผนโง่ๆอย่างนี้คุณก็ไม่ผ่านแล้วครับนะ ใช่ไหม
かの時の姿をここに示せ。
นี่แบบเล่นแบบปล่อยโง่นะ
お客じゃないの。
บ่งบอกว่าด่าน11เป็นต้นไปเราต้องเล่นวางแผนแล้วนะครับนะ อันนี้พลังใกล้ๆกันนะถึงแม้จะน้อยกว่าก็เถอะ โอเคเดี๋ยวผม ลองรีใหม่แล้วกันจะได้ไม่เสียเวลา อันนี้คือลองล้วนๆเลย งั้นเดี๋ยวผมเอาน้องไอ้นี่ออกแล้วกัน อันนี้ออกไปอันนี้ไม่น่าใช้นะครับ หรือเปล่าตอนนี้ขาดจันเซี่ยว เอาตัวเดิมที่เราใช้ประจำดีกว่า ตัวนี้ออกมาแล้วก็ 1 2 3 4 5 โอเค มาถึงโดนยิงก่อน ลองไม่ปิดออโต้แบบ slow motion ไปดู 3 4 5 ตัวครบอ่ะลอง โอเคเรามีตัวย้าย แต่ตัวย้ายก็ไม่น่าจะช่วยอะไรเท่าไหร่นะ ย้ายขยับไปข้างในด้วย เพราะว่ามันเป็นตัวยิง โอเค อากาเลส มันกำลังจะชาร์จเพราะนั้นใช้น้อง ฝ่าไปถึงไหม คลื่นโอเคสตันไป เดี๋ยวผมเก็บทิ้งเลยกว่าเอาอากาเลสยิงทิ้งไปเลยกัน พอพระจันทร์แดง ใช้เร่ง skill โอเคด้านหลังมาชาร์จมา โล่ warp มาแถวๆนี้ โอเค
逆流する雨、かの時の姿をここに示せ。
เปิด ulti แวนเฮลกัสซิ่ง ยิงไปให้ตายเลย โล่ โยกมาตรงนี้ รอน้องอีก4วิทันหรือเปล่าวะ ปัญหาคือคลื่นจะไปทันหรือเปล่า ปืดซึนามิกวาดมันกวาดไม่ถึง ไอ้แต่ถึงอยู่นะ คือแวนรอดก็โอเคแล้ว นะครับประมาณนี้ ก็คือถ้าคุณปล่อยจอย มึงได้จอยอยู่ตรงนี้นานแน่นอน <laughs> ได้จอยเต็มที่แน่นอน นะครับแต่เล่นแบบมีแผนมีคุมมือนะครับนะหลังๆบท11ก็คงจะเล่นประมาณนี้มั้งนะ โอเค นะครับมา ก็ เอาเป็นว่าผมรอพลังผมเยอะกว่านี้ดีกว่าผมอยากเล่นชิวๆนะผมไม่อยากมานั่งคุมบ่อยๆ นะครับนะ ก็เลยไม่รีบนะครับนะ ตอนนี้กิจกรรมนี้ก็ไม่มีอะไรก็รอแลกของครับ มีตัวละครไว้เล่นแล้วนะครับเอาไว้แลกของ นะครับงั้นก็สบายหน่อย ถือว่าโชคดีได้มาต้นกิจกรรมนะ จะได้เอามาแลกแต้มเยอะๆครับคลิปนี้ประมาณนี้เรียกว่ามาอัปเดต ID ตัวเองมากกว่านะ นะครับนะว่ามาเทียบกับผมกับคนดูอะว่าถ้าคนดูประมาณนี้อันนี้ยังไม่เติมนะ ถ้าคนเติมผมว่ายิ่งกว่านี้นะครับ <laughs> อันนี้ผมอาจจะโชคดีก็ได้มีโชคนะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วตัวที่เล่นถ้าไม่นับ ไอตัวใหม่มานะครับนะไอตัวนี้ใหม่คือถ้าไม่นับตัวเนี้ย กับไอน้องอาร์มีนนะจ๊ะ นี่ผมก็ยังเล่น เบลล่ามาเป็นแท้งเหมือนเดิมนะครับ นะครับอาจจะต้องโยกอย่างด่านเมื่อกี้อาจจะต้องโยกให้มันสตันง่ายขึ้นเล็ง เผลอๆจะง่ายกว่าเพราะเบลล่ามันวางล็อกเป้าเลยใช่ไหมไอเรียกตุ๊กตาแบบวางล็อกเป้าก็จะกันซีซีได้ง่าย เผลอๆไม่ต้องเล็งอะไรมาก คือวางปุ๊บลงปั๊บอย่างเงี้ยยั่วยุด้วย นะครับเทียบกับอาร์มี่ที่ว่าวางแล้วต้องรอขึ้นไถไป ซึ่งระยะขึ้นอันนี้ยังไม่รู้สุดจอหรือเปล่าสุดจอก็ดีไปแต่ถ้าไม่สุดจอเกินระยะก็ หายไปเลยอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่มีประโยชน์ในบางจังหวะที่มอนมันอยู่ไกลเกินนะครับแต่เทียบกับอันนี้ก็น่าจะวางได้เลยมั้งแต่ก็ไม่ชัวร์ว่าระยะมันจะถึงหรือเปล่านะครับนะแต่เรามีตัวโยกระยะอย่างน้องไอโอนาอยู่ก็คงไม่มีปัญหานะครับนะ ปกติผมจะเล่น damage มี damage 2มีวางตัวนี้1ตัว sup 2นะครับนะอันนี้เล่นเกตอันนี้ heal กับโยกย้ายใช่ไหม heal เป็น healer โยกย้ายใส่เกาะนะครับนะ <laughs> healer โยกย้ายใส่เกาะ heal นิดหน่อยนะครับนะ heal เป็นพิธีแล้วก็เล่นเกต ulti นะครับนะแล้วก็ตัวแท้ง1ตัวก็คือนี่นะครับนะแท้งยั่วยุนิดหน่อยนะครับนะแล้วก็ตามด้วย damage 2ตัวก็คืออากาเลสนะครับนะ ก็คืออากาเลสไว้ ทำ damage แหละแล้วก็ตัวนี้ไว้ทำ damage ด้วยแวนแต่ส่วนใหญ่ damage หลักก็คงจะเป็นแวนนะครับนะอากาเลสมันมีไว้ทำ damage ในบางกรณีเพราะว่าหลังจากไล่ skill ไปแล้วเฮียแกตายไปทีเฮียเกิดมาเฮียก็ปล่อย ulti อีกรอบแบบไม่ใช้คอร์สนะครับนะเป็นแท้งได้ประมาณ5วินาทีก็คุ้มแล้วตายเกิดมายิง ulti โดยไม่ใช้ คอร์สผมก็ว่าโอเคอยู่นะครับมา ก็ประมาณนี้มันแล้วแต่คน มีคนมีก็ใช้ง่ายครับคนไม่มีก็ลำบากนะครับนะ ก็ได้ประมาณนี้กันคลิปนี้ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับนะมาอัปเดต ID นะครับว่าตัวเองครับหวังว่าทุกท่านคงชอบนะดูคลิปนี้นะครับนะหรือเปล่าไม่รู้อาจจะโกรธก็ได้นะครับนะก็ผมเช่นทีครับขออนุญาตลาท่านผู้ชมก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าก็ชื่นชอบกดไลค์ subscribe นะครับอย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับลามาในมื้อหน้าปีบาบูครับเวลาออกไปไหนช่วงนี้กลับเปลี่ยนแปลงบ่อยด้วยเดินทางไปไหนระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยครับนะจากตัวเองและคนอื่นนะครับกับผมเช่นจีครับกราบสวัสดีครับไปแหละ
Gonna try again, oh, brave and strong we go. Never bend or break for a better tomorrow, tomorrow.